เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม วันนี้รอบค่ำครับเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวด้านตลาดนักเตะของทีมกันก่อนไปที่อัปเดตเรื่องของอันโตนี่ปีกบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีของทีมหลังเจ้าตัวครับมีข่าวลืออย่างหนักว่าเตรียมย้ายไปร่วมทีมเรอัลเบติสทีมดังของสเปนทั้งนี้ครับล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ได้ออกมา here we go เป็นที่เรียบร้อยสักช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นที่ผ่านมาว่าตัวของอันโตนี่ได้ตอบรับข้อเสนอย้ายร่วมทีมเรอัลเบติสเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทุกอย่างก็เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเลยครับโดยการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นรูปแบบของสัญญายืมตัวและก็ไม่มีออปชั่นซื้อขาดพ่วงเข้าไปในสัญญาด้วยส่วนข้อตกลงรายละเอียดอีกเล็กน้อยไม่มีปัญหาต่อการย้ายทีมของนักเตะโดยที่ตอนนี้ครับอันโตนี่กำลังเตรียมเดินทางไปยังสเปนเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและก็เซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการนอกจากนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ยังรายงานเสริมมาว่าจากการที่แมนยูไนเต็ดเริ่มระบายนักเตะส่วนเกินออกไปนะครับโดยมีอันโตนี่เป็นรายแรกแล้วนั้นคนต่อมาก็น่าจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่ก็เตรียมจะย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนในตลาดมกราคมนี้ทำให้มีโอกาสสูงมากจริงๆที่แมนยูไนเต็ดจะซื้อนักเตะในเกมรุกเข้ามาสู่ทีมช่วงท้ายตลาดนักเตะรอบนี้ทันทีด้วยครับและกับเรื่องของแรดฟอร์ดนั้นก็มีอัปเดตเพิ่มเติมจากทางแซมซี่สายข่าวของดิยูไนเต็ดสแตนนะครับได้เผยว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังของเยอรมนีได้ทำการขอข้อมูลที่ละเอียดมากของมาคัสแรดฟอร์ดจากทางพรีเมียร์ลีกและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งรวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างพวกพฤติกรรมการใช้ชีวิตทั้งในและก็นอกสนามด้วยเนื่องจากว่าทางดอร์ทมุนด์ไม่ปิดโอกาสที่จะซื้อตัวมาคัสแรดฟอร์ดไปร่วมทีมแบบถาวรทำให้ต้องขอข้อมูลที่มากกว่าปกตินั่นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นอีกดีลที่อาจจะตามอันโตนี่ไปติดๆด้วยนั่นเองไปต่อกันที่เรื่องของอเลฮันโดร กานาโชนะครับที่ก็ยังคงมีข่าวลือร่วมกับนาโปลีอย่างหนักในช่วงนี้โดยทางคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อชื่อดังของอิตาลีครับได้ออกมารายงานว่าอเลฮันโดร กานาโชได้ต่อสายคุยกับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือของนาโปลีโดยตรงแล้วและทางนาโปลีเองนะครับก็ได้บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับกานาโชแล้วด้วยซึ่งเป็นการได้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีด้วยครับโดยทางจิโอวานนี่มาน่าผู้ในการกีฬาของนาโปลีก็กำลังเตรียมจะเปิดโต๊ะเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งภายในวันนี้ซึ่งคาดว่าจะมาพร้อมกับข้อเสนอรอบใหม่ราวๆ หกสิบ ล้านยูโรหรือว่าประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ด้วยกันครับ มาต่อกันที่รายงานของทางมาร์คออกเดนนักข่าวด้านตลาดซื้อขายของ อี เอส พี เอ็น นะครับได้เปิดเผยว่า เอซีมิลานที่ผิดหวังกับการคว้าตัวมาคัสแรดฟอร์ดไปร่วมทีมเนื่องจากว่านักเตะเหมือนจะไม่เล่นด้วยและกำลังรอดูข้อเสนอจากสโมสรอื่นมากกว่านั้นทั้งนี้ครับพวกเขาเนี่ยอาจจะกลับมาหวนขอยืมตัวแนวรุกของทีมผีแดงเราอีกครั้งด้วยที่มาร์คออกเดนนะครับได้เผยว่าเอซีมิลานกำลังพิจารณาขอยืมตัวโจชัวเซิร์กซี่ไมเคิลรัสมุสฮอยลุนคนใดคนหนึ่งไปเสริมคมเกมรุกครับโดยที่พวกเขานะก็กำลังพิจารณาเชลเฟลิกซ์แนวรุกของเชลซีด้วยเช่นกัน ซึ่งสำหรับในรายของเฟลิกซ์นะครับดูมีโอกาสได้ตัวมากที่สุดเนื่องจากว่านักเตะถ้าไม่ค่อยได้รับโอกาสในทัพสิงห์บลูมากนักส่วนกองหน้าทั้งสองรายของแมนยูไนเต็ดเราครับไม่ว่าจะเป็นราสมุส ฮอยลุนและก็โจชัว เซิร์กซี่โอกาสถือว่าเป็นไปได้น้อย มากันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมหลังเกมกับไบรตันกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจกับผลงานลูกทีมปีศาจแดงอย่างแรงด้วยก็ได้ยกประเด็นของนักเตะที่คิดมากคิดเยอะเกินไประหว่างเกมจนเล่นกดดันตัวเองไม่กล้าให้บอลขึ้นหน้าจนทั้งเกมแทบไม่ได้ทำให้ไบรตันลำบากในการมาเยือนเลยแม้แต่นิดพร้อมกันนี้ครับก็ได้กระตุ้นบรรดานักเตะทุกคนว่าต้องเรียกความมั่นใจกลับมาและก็เดินหน้ากันต่อด้วยรูเบน อาโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า ผมยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้ไม่ได้จริงๆเราพยายามครองบอลและก็ควบคุมเกมไว้แต่ทว่านักเตะคิดเยอะมากเกินไปพวกเขาไม่ยอมส่งบอลในระหว่างแนวขึ้นไปเลยทำได้เพียงแค่เคาะกันไปเคาะกันมามันยอมรับไม่ได้เราแพ้แล้วแพ้อีกจนยอมรับไม่ได้แล้วซึ่งเกมแบบนี้เราจำเป็นต้องชนะเราคงต้องก้มหน้ายอมรับว่าเราอาจจะเป็นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรก็ได้ผมรู้ว่าพวกคุณบรรดาสื่ออยากจะได้พาดหัวข่าวเจ๋งๆแต่ที่ผมพูดแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าเราต้องยอมรับกับเรื่องนี้และก็ต้องเปลี่ยนแปลงมันให้ได้กับเกมนี้มันก็เหมือนกับเกมอื่นนั่นแหละเราเสียประตูหลายลูกในแบบที่ไม่สมควรจะเสียจากนั้นมันก็ยากในการครองบอลเพราะเรามีความกังวลมากเกินไปจริงอยู่ที่เราทำประตูตีเสมอได้แต่ถ้าว่าครึ่งหลังพอลงไปเล่นก็เหมือนเดิมและเมื่อเราเสียประตูแบบนั้นมันก็ยากที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้เราต้องเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้และก็ต้องเข้าใจด้วยว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ในเกมพรีเมียร์ลีกเยอะขนาดนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเพราะพวกเราเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่เอาอะไรเลยเราต้องดีกว่านี้นั่นชัดเจนมากไม่สำคัญว่าเราจะมีเวลาซ้อมมากเพียงใดหรือว่าผมรู้จักผู้เล่นหรือไม่เรื่องนี้ไม่สมควรยอมรับได้เราต้องทำงานกันต่อไปเพื่อเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่จะเปลี่ยนแปลงเกมเหล่านี้คุณสามารถรู้สึกได้เลยว่าในช่วงท้ายๆเกมทุกๆคนเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งกันเองนะและมันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะเห็นอีกครั้งเราสามารถแพ้ได้แต่เราต้องรักษาตำแหน่งของเราให้ดีที่สุด จากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ถูกถามถึงช็อตพลาดของอังเดรโอนาน่าในเกมนี้ที่มีส่วนกับการเสียทั้งประตูที่สองและโดยเฉพาะกับประตูที่สามซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้โทษนายด่านชาวหมอผีแต่ก็ได้เน้นย้ำให้ทั้งทีมต้องรีบยกระดับขึ้นมาและก็ได้ทิ้งท้ายว่าเขาจะยังคงยึดมั่นกับแผนการเล่นระบบ สาม สี่ สาม ต่อไปอย่างแน่นอนโดยเจ้าตัวมั่นใจว่าเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วทีมจะมีผลงานและก็ได้ผลลัพธ์อย่างแน่นอนครับโดยกับประเด็นนี้รูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า มันก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบกันทั้งทีมนั่นแหละถึงแม้ว่าโดยรวมแล้วความผิดพลาดหลักๆจะเป็นของอังเดรโอนาน่ามันมีทั้งขึ้นและก็ลงบางครั้งก็ดีมากและจากนั้นก็ย่ำแย่เราต้องรักษาสมาธิตลอดทั้งเกมเพื่อพยายามเอาชนะให้ได้นั่นคือทางเดียวที่เราจะพลิกสถานการณ์กลับมา อย่างที่ผมบอกไปว่าเราอาจจะเป็นทีมที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมรู้ว่าคุณต้องการพาดหัวข่าวแต่ผมพูดแบบนั้นเพราะเราต้องยอมรับและก็เปลี่ยนแปลงนี่คือพาดหัวข่าวของคุณเลยล่ะผมจะยึดแนวทางฟุตบอลของผมต่อไปซึ่งนั่นมันชัดเจนมากนักเตะของผมอาจจะต้องทนทุกข์ต่อการปรับตัวและผมก็อยากจะขอโทษต่อแฟนๆของเราด้วยว่าพวกเขาก็ต้องอดทนอยู่กับแนวทางฟุตบอลที่ผมต้องการใส่ลงไปให้กับทีมผมมีวิธีของผมและผมมั่นใจว่าในท้ายที่สุดเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมนะครับกับหลังเกมเปิดบ้านพ่ายไบรตันโดยบรูโน่ได้เปิดใจยอมรับว่าทีมขาดความกล้าหาญที่จะเล่นต่อกรกับคู่แข่งจนทำได้แค่เคาะบอลไปมาไม่ได้บุกจู่โจมทีมเยือนมากนักซึ่งนั่นคือหนึ่งในความกดดันที่บรรดานักเตะกลัวที่จะให้บอลพลาดไม่กล้าได้กล้าเสียรวมถึงการที่บอลมักจะวนกลับไปยังผู้รักษาประตูอยู่ตลอดด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับบรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เราไม่ควรจะเสียประตูง่ายๆเราต้องดุดันกว่านี้เมื่ออยู่กับบอลเพราะนี่คือศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งคุณภาพการเล่นสูงมากๆเราต้องเล่นด้วยความเข้มข้นตลอดเวลาต้องกล้าเล่นกับบอลให้มากกว่านี้ในพื้นที่สุดท้ายและก็ระหว่างลายด้วย ผมต้องพยายามครองบอลในพื้นที่ตรงนั้นให้ดีกว่าเดิมแล้วก็สร้างสรรค์เกมจากตรงนั้นเราไม่ควรจะปล่อยให้ผู้รักษาประตูของเราได้ครองบอลตลอดเวลาแบบที่เป็นอยู่ผมเชื่อว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องต้องอาศัยความมั่นใจและก็ความกล้าหาญด้วยอย่ากลัวที่จะผิดพลาดนั่นคือส่วนหนึ่งของฟุตบอลเราต้องกล้าหาญที่จะทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะกดดันมากแค่ไหนหรือว่าการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ